วันนี้วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ห้าเจ็ดแปดงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะงวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของปู่กระลุดนะคะ ปู่ให้เก้านะคะก็มาเก้าเจ็ดนะคะ มาตะเล็กวิ่งนะคะงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ ไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสกราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออเออเจริญพรเจริญพร
เอาครับอ่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำปูสองท่านนะปูเด้อผู้หนึ่งเพิ่นว่าลูกสาวอยู่ชัยภูมิ
อ๋อ
อ่าที่เพิ่นมีร้านค้ามีสวนปาล์มปู
เออเอออ๋อ
อ่า เพิ่นบอกว่าบ่าวเฒ่าไปท้ายห้องน้ำให้เบิ่งแหน่
เออ ขอนแก่นกะโทรมาเมื่อเช้านี่
ครับ
ตีมันขึ้นอยู่กับวาสนาของคน
มันบ่ปู
ปู่ก็ว่าปู่ฝันว่าจับไก่อยู่ใต้ตารางกุฏ
ครับอ่า
ตีง่ายๆเท่าละบัดนี้จับเป็นเจ็ด
ครับ จับเป็นเจ็ด
ไก่เป็นเก้า
นั่นแหล้วปู
ตีก็นั่นน่ะ
ผู้เพิ่นจะโชคจะหมัน
ว่าผู้
เนาะปูเนาะ
นั่นล่ะผู้ที่ถือก็ตีง่ายๆนี่
ปูกะว่าล่างมีเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ นะครับบนปูให้วิ่งหกกับแปดนี่มาหาปูนี่ มาหาโค้งสุดท้ายอีหลีพี่น้อง ปูกะว่านี่แหละเก้า เนาะปูเนาะ
บางคนก็ไป
เก้าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนั่นแหละ
<laughs> อ่า
มันก็ไม่เท่านี้เด็กล่างก็ได้
อ่า ครับ
ฝัน กาถ้าตีเอาความฝันนั่นล่ะไม่ต้องไปเอาตังอื่นผู้นั่นฝันแม่นอยู่แล้วล่ะ
ครับ ฝันแม่นที่ปูครับผม
บานนี้ก็ฝัน
ฝันหรอปะปู
ฝันต่องวดเลยล่ะ
โอ้
ง่ายๆ
ง่ายๆเลยปะปูสาธุครับผม
เนี่ย เรียกรัฐบาลเนี่ย
ครับรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืมฝันนั่นล่ะ
ครับ
ความฝันในรัฐบาลไทยนั่นฝันว่า โยม
ครับ
ม่นไปทันเขาเท่าหน้าอีก
ครับปู
ไปละ มันบ่มีผู้ใช้
ครับ
หน้านั่นล่ะเพิ่นละว่า
ครับ
อัน เถียงหน้าก็บ่ไกลกันดอกไปเอาอัน เอาข้าวเตี้ยว
ครับ
กับบักขามสุกมาใส่หม้อแล้วว่าซั่น
ครับ
สิต้มปลาใส่สันว่าซั่นมันว่า
ครับปู
ก็เลยย่างไปเถียงหน้าบ่ไกลกันนะ
ครับ
ไปแล้วไก่จังไดไปนอนอยู่เทิงคอนพุ่นมันตื่นผู้
ครับผม
ไก่ป่าเด้
ไก่ป่า
บาดนี้ลูกมันเลย
อืม
ตกลงมาสี่ตัวปู่ก็บ่เห็นดอก บาดนี้สิกลับมาสิกลับมาเถียงหน้าเถียงเนี่ยที่โยมมันสิเฮ็ดถวายเพลนั่นล่ะ
ครับ
แล้วว่ายินเสียงหัวเจ็บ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 แม่นหยังอีกแม่มันตื่นปู่บินหนีล่ะไก่ป่าเหลือแต่ลูกมันบาดนี้ตกลงค้อนสี่ตัวลูกมันล่ะ
โอ้ ครับ
เลยมาอุ้มเอาใส่มืออุ้ม
ครับ
พ่วงปงผลบัว
ครับ
ลูกไก่น่ะ
ครับ
แล้วไปแหบน้ำมือเลยแหบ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 เฮ้ย มันอยากกินเงี้ยว่าขึ้นว่าพอดีผัวเมียทำนั่นล่ะฟันกันเลย้
โอ
บ่ฟันหลายเด้
ปอปู
เอองวดก่อนก็ฟันว่า จับไล่ไก่อยู่ใต้ตารางมันหลุดมือไล่คุบ
ครับ
มันจับไก่ได้แล้วกันพอดีหัวเมียซ้ำดังฟัน
ครับปู
จับเป็นเจ็ดเขาว่า
ครับ
เอฟซีมันเขียน
ไก่เป็นเก้านะปู <laughs> เนาะแต่ว่าปูปูกตีไงครับนี่ปูว่าเก้าหนึ่ง
ไก่เป็นเก้าตีเจ็ดเก้า เออ
เนาะถ้าพูดพูดลังคนผู้ผู้เพิ่นขันเพิ่นดวงดีเพิ่นก็เอาหนึ่งกับเจ็ดนะปูเนาะ
เออ
โอ้อาพี่น้องนะ
ไก่สี่ตัวนะ
อ่า ไก่ซีโต
ลูกมันไก่น้อยสี่ตัว
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
แม่มันบินหนีแล้ว
แม่บิดหนี้
เหลือแต่ลูกมันสี่ตัว
โอ้
ตกลงมาจากต้นไม้คน
ไก่จะบ่เป็นเจ็ด
น่ะผู้ได้จับออกมาเลยมาเลี้ยง
บ่ปูเอา จังให้ปูตีให้
ตีเอาเลย
เอาปูเขียนงวดนี่ให้น้ำแน่ เลขครับไอชุดคำนวณปูน้ำ นะครับเลขวิ่งกับแม่นอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เขานะปูเนาะอ่างวดที่แล้วปูว่าจับคู่บ่เขาก็คือบ่เขาเด้อพี่น้อง
ผมว่าเขา จับเอาความฝันเอาความฝันนั่นล่ะ
อ่ะเอาเขียนสูตรให้น้ำเนี่ยปู
ฮะ
เขียนสูตรให้น้ำ ไอ้ปูเอาของผมไปเลยปูนี่ครับผมเลย
รัฐบาลก่อนเนาะ
รัฐบาลให้ครับปู เพิ่นว่าปูลูกสาวจากชัยภูมิ เพิ่นว่าจะมาหาปูอยู่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าจะโทรหาบ่าวเฒ่าอยากพ่อบ่าวเฒ่าพ่อมาซั่น
อ๋อ เออ อืม
อ่าเมื่อใดมาหาปูจะโทรบอกบ่าวเฒ่าว่าซั่นเพิ่นว่าปู เพิ่นมีร้านค้าอยู่ชัยภูมิและเพิ่นมีสวนปาล์ม
อ๋อ ที่เพิ่นทักว่านั่นบ่เออที่คนละคนบ่มีร้านค้าพร้อมเด้
แม่นเพิ่นว่าลูกลูกสาว แม่นครับอยู่ชัยภูมินะปูเด้อ
อ่า เออมีสวนปาล์มพร้อม
สวนปาล์มบักไงสวนปาล์มเพิ่นนั่นละ
อ่า ทักมาโยมมาเท่าเนี่ย
แม่นนั่นละ
ชื่อว่าโยมเพ็ญศรีนี่ล่ะเอ้ยแม่นี่นะ
แม่นนั่นละปู <laughs> นั่นละเพิ่นเลยว่าเอ้าคือบ่โอนเขาให้ปูเลยเพิ่นว่าบ่อยากจะฝากบ่าวเฒ่ามาให้ปูก็เลยว่าเอ้าพอดีผมจะมาผมวางสิ
เออ คุยกันอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวปาล์มไม่ปลูกปลูกแต่ถ้าบ่มีหม้องปลูกเด้อดอก
อ่า
ย่างยี่ไรก็ปลูกอยู่รอหากดปลูกจักสามต้นก็ทั้งนี้นี่เอาใส่กันมันน้ำฝนก็ใส่นี่แถวนี่ขี้หินนี่
อ่า เพิ่น ครับเอาปูจังสี่ก็ได้เด้เออ
หดน้ำเอา
ครับอืม
นั่นล่ะ
นั่นละเพิ่นว่าอ่าบอก
ท่านท่าดูไม่เบิ่งอยู่กำลังที่พระลูกน้องไปแก้เอาปาล์มมัน
แมนปูนั่นละเพ่นสีนั่นละปู
อืม
<laughs> เพิ่นจะมาหาปูหาปูอยู่ วิ่งบน เก้ากับห้าท่านผู้ชมนะครับผม
ว่าหันมันบ่ไปตามสูตรถ้าแปดหกหกแปดมาแต่หก
<laughs> มาตัวหก
บาทนี้
ครับ
หันมันบ่หนีสูตรนะบ้าวเท่านะ
ครับ
อีหยังก็ล่ะหกศูนย์สามบ่
หกศูนย์สามครับ ครับแมน ได้หกได้สามได้เก้า ครับ
คือว่านั่นได้สี่สองตัวเป็นว่าโอ้สี่สี่อันนี้คันว่านี้สูตรอย่างนี้
ครับปู วีซี ขันวันนี้สูตรก็คือเก้าเก้า
เก้าเก้า
ครับปู อืม เอาท่านผู้ชมคือสูตรนี้พี่น้องนะครับสูตรนี้ก็เฮ็ดกันหลายได้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เด่นเก้านะครับ อืม ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า
เบิ้ลตัวเดียว
ครับเก้าเก้าบ่ปู โอ้
นี่แหละเบิ้ลคู่เดียวเนี่ย
ครับ คู่เดียว
อืม
ถ้าเก้านี่มีแค่หาเก้าบ่ปู
เก้ากับหาเนี่ยนี่
เก้ากับหา
นี่
ครับผม
สูตรดึงมันกัน ออกเก้าห้า
ครับ
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สามตัวนี้มาบน
ครับ หกศูนย์สามครับ
เห็นไหม
เก้าเจ็ดอ่า
นี่คือสูตร
ครับ ข้างในปู
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ เจ็ดห้าโอ
ตัวเด่นมั้น
ครับผม
งวดนั่นนะ ออกหาเจ็ดเจ็ดแปดเก้าออกน้ำกันเจ็ดเก้า
ครับ
บานนี้ตัวมันสิเด่นมันจะมีอยู่
ห้าสามห้าเจ็ดนะปูเนาะ
อืม นี่ตัวมันเด่น
ห้าสามห้าเจ็ด
หันมันไปตามสูตรเนี่ยระว่าง
ครับ
นี่ไม่เท่าไหร่
อืม
เก้าเก้า
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นระว่างสายาปูนั่นแหละมันเคยไป
ครับ
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด ล่างในปูล่างในตัวไหนครับล่าง
สองตัวเดียว
ล่างสองตัวเดียว มีเบิ่นพร้อมด้วยท่านผู้ชมอ่า
เด็ดไปที่หกสอง
ล่าง ครับหกสอง แปดสองสองสอง
งวดก่อนมันกระดับอยู่ดิ
ครับ
ที่เฮ็ดให้บ้าวเฒ่าเบิ่งเห็นบ่
ครับ อืม
ตรงกันมันบ่ออกเห็นบ่
ครับอืม นะปู
มันบ่ออกตรงกัน
ครับผม
งวดนี้ก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
ครับอืม
มากอ่
เก้าหาในเล่นปู
ห้าเก้าระวังห้าเก้าห้า
หาศูนย์นี่หาศูนย์ตรงกันนะปูเนาะสามสี่ห้าหกเจ็ด นับไปหาตัว สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หนึ่งไม่มานับสี่ศูนย์มาได้ อืม เจ็ดเก้าก็มาอีกได้ที่ปูเนี่ย
ตัวกันไว้ก็คือ
ครับ
ตัวกันเนี่ยหาหนึ่งมีตัวนี้ราคาเล่นราคาเลย
หาหาหนึ่งบ่ปู เลขเลขฝันตีเป็นตัวใดล่ะปูเลขฝัน
เลขฝันนั่น
ฝันเขียนเส้นนี้ก็ได้ปู
ไก่เนี่ยมันเป็นเก้าอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ลูกมันสี่ตัว
ครับ
ตัดเลยเนาะ
ตัดเด่นเอา
อืม
หนึ่งเก้าสี่เนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
เรียกฝัน
ปูปูห้าเจ็ดแปดเส้นยังไงปู สิบหกเส้นในปูสิบหกทับสาม
วันที่
สิบหกปูงวดวันที่สิบหก
สิบหกเนาะ
ครับ
อืม
ท่านผู้ชม
ให้ระวังดีๆสายานี่
ครับ
ขังแท้ ว่าข้าเหนือเจียบตัวละนี่
<laughs> เป็นเจ็ดเก้านะปูนะ อืม
<laughs>
เอานี่ครับสูตรปูกับเขียนให้เบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับไอ้เลขฝันนะพี่น้องเด้อนะครับ ฝันมาเอะ
ฝันว่า
นี่เพิ่น
ไปเอาผักติ้วก็บักขามมาใส่ อันหม้อเพิ่นสิต้มปลาหน้าเพิ่นสิต้มปลาให้ท่านเพ่น
อ่า ครับ
มานี่ไปไก่มันนอนอยู่ทั้งเทิงเทิงบนไก่มันตื่น
ครับ ครับ
แม่มันน่ะบินหนีมานี่ไก่ป่าเหลือแต่แต่ลูกตกค้อนลงมาว่านี่สี่ตัว
ครับ ครับ
ฝันน่ะนะ ลูกมันก็จะเป็นหนึ่งตัวลูกไก่
ครับ
บ้านนี่สี่ตัว
ครับ
ไก่ก็จะเป็นเก้า
ครับ
จับเอาอยู่นี่
ครับผม
ปูตียังไง
หนึ่ง
หรือว่ามันจะมาตัวเก้ากับบ่ฮู้ปูเป็นเจ็ด
ปูเป็นเจ็ดนะปูครับอ่า
ไก่เป็นเก้าก็ระวังดีๆรถ
นะครับ
ออกออกล่างแล้วก็ออกล่างได้อีกคือเก่า
ครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อรัฐบาลไทยนะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวิ่งบนเก้ากับห้าอันไหนเด่นก็กันปูเก้ากับห้าเนี่ย สีแดงนะปู
เก้ากับห้าเนี่ยมัน
ตัวไหนเด่นก็กัน
ตัวมันเด่นดี
แต่ว่าหานี่คือหลายแต่ปูจับเก้าคือจับคู่เดียวครับหาเก้า
มันจะเด่นหาผลหลายกว่า
มันมาปู อืม
เด่นหาหลายกว่าเก้าเก้ายังเป็นตัวรองอยู่
เอา นะครับท่านผู้ชม ครับ
มีสิทธิ์มาได้ระวังดีๆตามสูตรก็
ครับ ห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งได้พี่น้องเน้นให้สองคู่ครับห้าสามกับห้าเจ็ดกับเบิ่นเก่าๆได้พี่น้องชุดบนนะครับผมล่างวิ่งสองหกสองแปดสองสองสองครับเน้นที่หกสองครับเลขฝันนะครับปูอ่าเพิ่นฝันว่าอ่านิมนต์นะครับนิมนต์ไปท่งหน้านะครับโยมนิมนต์ไปท่งหน้าไปสันเขาอยู่หน้าพี่น้อง นะครับแล้วก็ไปเห็นไก่นะครับไก่อยู่ทึ่งค้อน นะครับ อ่าลูก
มันตรงกันมันออกได้
ครับ
เจ็ดศูนย์สามเห็นบ่นี่
ครับ
ศูนย์สามเนี่ยออกเห็นบ่นี่
ครับปู
หกศูนย์สามเต็มเต็มเลยล่าง
ครับ
เจ็ดเก้าอันนี้คือกันห้าหนึ่งเนี่ยออกได้
ครับ ครับ
นั่นละ
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะพี่น้องเนาะครับพอ
มันมีเท่านี้เรียนลักหาไปเลย
ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ลักเก้าก็มีห้าเก้า ห้าเก้ากับเก้าเก้า